เวลาเจอข้อมูลใหม่ๆเนี่ยเขาจึงนำมาเขียนนำมาบอกเล่า สมัยก่อนไม่ต่อต้านนะสมัยก่อนเซียนจะเฮกันเล่น เพราะดีจะได้มีพระขึ้นมาเล่น อ่าแต่สมัยเนี้ย จิตใจพ่อค้าเนี่ยมันต่างจากใจเซียน กูไม่เล่นกูก็ตีเก๊ใช่ไหม
อืม
ขายไม่ได้ขายยากผิดบล็อกก็ตีเก๊จะได้ไม่ต้องซื้อ
บางทีกูซื้อเหรียญ
ถ้าบอกว่าแท้เดี๋ยวต้องไปซื้อราคาแพง
บางทีมี กูซื้อเหรียญนั้นมาได้กูตีเก๊เลยบางทีมีอย่างนี้ด้วยนะ
อ่าดังนั้นมาคุยในเรื่องของสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ย ผมเป็นคนที่บอกตาแผ่นดินเนี่ยแท้ป่ะรู้ไหม ผม ส่องไปปุ๊บ ถ้าทำเนื้อแบบนี้ได้นะ คือเนื้อเนี่ยมันเก่ากว่าศูนย์เก้า มันเก่ากว่า ปากน้ำ อ่ามันเก่ากว่าร้อยปีวัดระฆังปีหนึ่งห้า เออ ดูเนื้อคือผมอะ พอเข้าไปหาข้อมูลในโรงงานแล้วผมเข้าหาข้อมูลตามวัดอะผมก็จะเจอบล็อก เจอคำบอกเล่าจากคนในวัดเจอรูปถ่ายติดฝาผนังบางทียังเจอพระเนี่ยที่ติดกรอบติดฝาผนังอยู่เลย อ่ะนั่นล่ะ พอผมรู้ข้อมูลเหล่านี้ ผมก็บอกเนี่ยไม่น่าจะเก๊หรอก พอเวลาผมมาสนใจจะทำงานวิจัยอะไรเนี่ยผมจะซื้อเข้ามาเยอะๆ ผมซื้อตาแผ่นดินเนี่ยมีทั้งแหวกม่านมีทั้งโอ้โหหลากหลายพิมพ์ ผมซื้อมาเยอะซื้อมาเยอะแล้วก็เทียบเคียงกับ พระ ในปีเก้าห้าเหมือนกัน ปรากฏว่าเนื้อเดียวกัน
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
เล่นกัน
เนี่ยโหนี่นี่อัดเทียนมาดูเนื้อดิ อ่ะ ผมจะต้องบอกว่า ผมก็เติบโตมากับ คำบอก นะว่าตาแผ่นดินเป็นพระเก๊ ตกลงเหรียญดราม่าแต่ละสมาคมเขาว่ายังไง คือมันต้องเป็นคำถามว่า นะพระเครื่องเนี่ย มันต้องถูกพิสูจน์ด้วย หลักฐานและประวัติ นะครับ อ่า จะ สมาคมจะสมาโอ๊ตจะแอดมินกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ มันก่อตั้งกันมาทีหลัง ที่พระเขาสร้างอ่ะ หลายสิบปี นะครับอ่า ดังนั้นน่ะ อย่างผมเนี่ย เป็นนักค้นคว้า หลักฐาน มันก็มีพระหลายอย่างนะสมัยก่อนไม่เล่นเดี๋ยวนี้ก็เล่นแพง เพราะไปเจอหลักฐาน แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้งานสมาคมเขาอาจจะเยอะ งานเข้าอะนะ ไม่ว่าจะนะครับปัญหาจากการออกใบเซอร์ปัญหาจากคนในองค์กรปัญหาจากนู่นนี่นั่น ปัญหามันเยอะเขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาสนใจแต่ทุกครั้งที่มีดราม่า สมาคมเขาก็ไม่ได้ตดไม่ได้ไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนสักเรื่องอยู่แล้ว ก็จะมีคำตอบว่า ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้น อ่าแต่เราอ่ะมักคิดว่าสมาคมต่างๆเนี่ย มันจะให้ความชัดเจนเหมือนสมาคมของวงการอื่นวงการนี้กลับไม่ใช่ โอมีไฟแช็กไหมลูก อาจารย์เปียกบอกว่าสมัยก่อนเขาก็ไม่เชื่อว่าแท้แต่ปัจจุบันอาจารย์หาข้อมูลใหม่เขาบอกว่าแท้แล้วนั่นคือเซียนคุณภาพไงครับ ซึ่งเซียนพระเนี่ย ที่เป็นหัวใจเซียนจริงๆอะนะ เขาจะให้ความสำคัญกับพระ ทุกองค์ที่หาประวัติได้เพราะถือว่ากว่าที่พระเถราจารย์แต่ละรูปจะสร้างวัตถุมงคลได้อะ มันยาก วัตถุมงคลน่ะของหลวงพ่อนั้นคือสิ่งที่มีคุณค่า เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมแกะองค์นี้ก่อน อย่างเงี้ย แกะไม่ออกอะนอกจากใช้ความร้อนนะโอ แต่ผมชอบเนื้อองค์นี้มากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้ โอรู้วิธีแกะไหมลูกเดี๋ยวโอต้องเอาไฟลนข้าง
โอ้ ไฟนี่ ไฟนี่ ผมผมทำพับไม่เมื่อไหร่วะ
อ่า นะครับ คือเมื่อก่อนอ่ะผมก็ได้ยินสิ่งเหล่านี้แหละ คือซื้อแล้วขายไม่ได้ อ่ะเขาก็ ซื้อแต่ของขายได้ดีกว่าอันนั้นคือในมุมของพ่อค้า อ่าแต่ในกลุ่มของนักเขียนคอลัมน์นักเขียนหนังสืออ่ะ เขาขายข้อมูลเขาขายความจริง ดังนั้น เขาจึง นะฮะ เวลาเจอข้อมูลใหม่ๆเนี่ยเขาจึงนำมาเขียนนำมาบอกเล่า สมัยก่อนไม่ต่อต้านนะสมัยก่อนเซียนจะเฮกันเล่น เพราะดีจะได้มีพระขึ้นมาเล่น อ่าแต่สมัยเนี้ย จิตใจพ่อค้าเนี่ยมันต่างจากใจเซียน กูไม่เล่นกูก็ตีเก๊ใช่ไหม
อืม
ขายไม่ได้ขายยากผิดบล็อกก็ตีเก๊จะได้ไม่ต้องซื้อ
บางทีกูซื้อเลย
ถ้าบอกว่าแท้เดี๋ยวต้องไปซื้อราคาแพง
บางทีอย่างนี้นะ กูซื้อเหรียญนั้นมาได้กูตีเก๊เลยบางทีมีอย่างนี้ด้วยนะ
อ่าดังนั้นมาคุยในเรื่องของสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ย ผมเป็นคนที่บอกตาแผ่นดินเนี่ยแท้ป่ะรู้ไหม ผม ส่องไปปุ๊บ ถ้าทำเนื้อแบบนี้ได้นะ คือเนื้อเนี่ยมันเก่ากว่าศูนย์เก้า มันเก่ากว่า ปากน้ำ อ่ามันเก่ากว่าร้อยปีวัดระฆังปีหนึ่งห้า เออ ดือเนื้อคือผมอะ พอเข้าไปหาข้อมูลในโรงงานแล้วผมเข้าหาข้อมูลตามวัดอะผมก็จะเจอบล็อกเจอคำบอกเล่าจากคนในวัดเจอรูปถ่ายติดฝาผนังบางทียังเจอพระเนี่ยที่ติดกรอบติดฝาผนังอยู่เลย อ่ะนั่นละ พอผมรู้ข้อมูลเหล่านี้ ผมก็บอกเนี่ยไม่น่าจะเก๊หรอก พอเวลาผมมาสนใจจะทำงานวิจัยอะไรเนี่ยผมจะซื้อเข้ามาเยอะๆ ผมซื้อตาแผ่นดินเนี่ยมีทั้งแหวกม่านมีทั้งโอ้โหหลากหลายพิมพ์ ผมซื้อมาเยอะซื้อมาเยอะแล้วก็เทียบเคียงกับ พระ ในปีเก้าห้าเหมือนกัน ปรากฏว่าเนื้อเดียวกัน อ่า เราก็เลยแล้วยิ่งซื้อเยอะๆอ่ะคุณคุณเข้าใจไหม แต่ละองค์เนี่ยเลี่ยมพลาสติกเก่ากึกทั้งนั้นเลยอะโอ
อืม
แต่ละองค์เนี่ยถูกเลี่ยมในพลาสติกโบราณทั้งนั้นเลย พระเนี่ยถ้าเลี่ยมโบราณเนี่ยไม่มีใครเอาพระเก๊มาเลี่ยมหรอก แล้วผมก็ได้ข้อมูลอย่างหนึ่งที่ผมใช้ตลอดกาลคือก่อนปีสองพันห้าร้อยไม่มีพระเก๊ ก็เมื่อยังไม่มีคนเล่นพระมันจะมีคนทำเก๊ได้ยังไง แล้วพระที่ตีเก๊ก็คือพระที่ไม่เหมือนที่ขายกัน แล้วถามว่าพระสร้างวาระเสริมมีกี่ครั้งคุณรู้กันไหม ก็เยอะแยะไปที่เขาสร้างพระบล็อกเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพระย้อนยุค ก็หลวงพ่อหนึ่งยังมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหกรุ่นเจ็ดถูกป่ะ เออ ประกอบกับ นะ ได้คุยกับเจ้าของพระ ที่เขามีพระแบบนี้ในบ้าน ล้วนรับมาจากวัดนะ ล้วนเป็นข้าราชการนะ ตอนนี้สมัยก่อนเซียนพูดอะไรคนก็เชื่อใช่ไหม
อืม
เพราะเซียนเป็นคนเขียนหนังสือนี่ เซียนเป็นคนกำหนดว่า ฉันไม่ซื้อคือเก๊ฉันซื้อคือแท้ แต่สมัยเนี้ยในโลกที่ทุกคนมีสื่อในมือมี Facebook มี TikTok ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
อ่ามี Instagram เนี่ยใช่ไหมเอออย่างเงี้ย เขาก็สามารถที่จะ
เขียนเขียน
โพสต์ข้อมูลหลักฐานต่างๆได้ อ่า ก็พระปู่นาคสมัยก่อนคุณตีเป็นพระเก๊เก่าหมดอะ ปู่นาคที่พิมพ์เดียวกับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนู่นนี่นั่นคุณก็ตีเป็นเก๊เก่าหมดใช่ปะล่ะ อ่าดังนั้นน่ะ เมื่อมีข้อมูลและมีคนน่ะ ที่รับจากวัดมาบอกกันเต็มประเทศว่าอันเนี้ยเป็นพระที่รับมาจากวัดรับมาจากปู่นาคอย่างเงี้ย คนที่บอกว่าเก๊อะ ถ้าจิตใจมันเป็นเซียนจิตใจมันไม่ได้เป็นพ่อค้านะ มันก็จะต้องกลับมาเข้าใจว่าแท้
นี่ก็บอกอาจารย์เปียกบอกอาจารย์เปียกเขาจริงว่าแท้เลยนะผมได้ยิน
อาจารย์เปียกบอกว่าแท้
เออแต่นี้บอกอาจารย์เปียกว่าเป็นพระอาหารงู
อ่า ครับ ดังนั้นน่ะใครที่บอกว่าพระตาแผ่นดินเก๊เนี่ยถ้ายังพูดอยู่ มันก็เหมือนกับฆ่าตัวเอง แค่แค่นั้นเอง
เขาเลี่ยมแล้วเขามีการลอยไฟด้วยร่องรอยการลอยประกอบเออ
โอ้เลี่ยมแขวนกันเออ นะ
ถ้าเกิดเป็นพระไม่แท้ก็จะเลี่ยมแล้วอาจจะแฝงออกมา
พอแล้วพระที่เหนือเก่าพระที่สูตรวัดระฆัง พระที่คนที่รับกับมือยังอยู่บอกกัน ลูกหลานเขาก็ยังอยู่บอกกันใน YouTube ก็มีลูกหลานตำรวจมาบอกไอ้คนที่บอกเก๊มึงมีอะไรก่อนอะไรว่าเก๊อะนอกจากคำบอกเล่า คำบอกเล่าผิดๆเท่านั้น เออแต่หลักฐานว่าแท้เนี่ยเต็มประเทศ อ่าแต่ไอ้ตีเก๊เนี่ยมีแค่คำบอกเล่าขับคำว่าเขาว่า อ่าแล้วพระนี่ก็มีราคากันไปเยอะแล้วด้วย
ใช่
เออ เนี่ยพระก็มีราคาโอรูปหล่อไปตั้งมาเลยหาที่ตั้งเลยนี่รูปหล่อนะ พระเขาก็ซื้อกันจนเป็นหลายๆพันไปแล้วด้วย สุดท้ายคืออะไรคนที่เขาไม่เคยพูดว่าเก๊ เขาก็ยิ้มดิเขาซื้อขายได้
ใช่พี่
แถมแขวนแล้วเนี่ย นะทุกวันที่ตาแผ่นดินแขวนออกนอกเสื้อไม่มีใครบูลลี่แล้วนะ
ไม่มีแล้ว
มีแต่คนชอบ
อืม
นี่มีจะบอกสิ่งดีๆว่าเอออันนี้เก้าห้าตาแผ่นดินนี่สร้างปู่นาคสร้างนู่นนี่นั่นเห็นไหม
อืม
มันจะมีไอ้คนกลุ่มเดียวอ่ะ คือพูดว่าเก๊ไปแล้วอ่ะหน้าแหก ก็จะต้องพูดเสียงเบาๆวันแรกก็เก๊ วันหลังก็เก๊ หลังๆก็แบบนี้ผมไม่เล่น มันก็จะเหลือเป็นคนกลุ่มนะ น้อยไป อ่านี่
ทุกวันนี้
ประมาณนั้นว่า
สมเด็จตาแผ่นดินมีตั้งหลายกลุ่มซื้อขายหมุนเวียนมากมายมีเงินหมุนเวียนตั้งเท่าไหร่ต่อวันถ้าเกใครจะซื้อขายกัน
ต้องบอกว่ากลายเป็นพระเครื่อง จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาษาเราเรียกซอฟต์พาวเวอร์
อืม
พระเครื่องที่ทำรายได้ให้กับคนเล่นพระแล้วเป็นพระเครื่องที่นำมาแขวนคอแล้วมีพุทธคุณ
อืม ผมยืนยันคำพูดของผมเป็นศิษย์อาจารย์โอ๊ตหลักฐานมีครบแต่เขาไม่ยอมรับ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบโอ้ยวันนั้นมันจบแล้วพี่คือเรารู้ว่าแท้เราก็เราเราก็เก็บสะสมแล้วคนที่รู้ว่าแท้แล้วเล่นหาสะสมก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นทุกวัน
มากกว่า ใช่ สมเด็จตาแผ่นดินแบ่งไหมครับอาจารย์องค์ในมือ
อะไรนะ
สมเด็จองค์ในมือแบ่งไหมครับ
ไม่ได้แบ่งเนี่ยอันนี้
จะแกะจะแกะอยู่เนื้อ
อันนี้จะแกะอยู่
สวย
อืม
ไอ้เจ้าโอไม่ไม่ไม่กล้าใช้ไฟแกะสมเด็จนะ
ไม่กล้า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 
อ่า เห็นแล้วต้องบอกว่าเลี่ยมก่อนผมเกิดแน่นอน อื้อหือ สุดคลาสสิกเลยครับสมเด็จตาแผ่นดินผมชอบแขวนมาก
คนที่แขวนตาแผ่นดินตอนนี้เยอะมากนะแล้วแขวนแล้วโอ้ หน้าที่การงานชีวิตดีขึ้นเยอะ
ๆดูเนื้อก็รู้ว่าแท้พวกนั้นเสียผลประโยชน์มากกว่า
เขาไม่ได้เสียผลประโยชน์เขาเสียนะ
อย่างนั้นนะ พระเก๊อะไรมีทุกบ้านแค่ คอนเทนต์ก็แปลกแล้ว สวัสดีพี่ธนาศักดิ์ครับสวัสดีครับ
โอทิชชู่ลูก
ผมแขวนตาแผ่นดินและสมเด็จปุณาฝังตะกรุดอ่าพี่จุนกรวี
ชีวิตดีขึ้นทุกคนแหละครับที่ได้แขวนพระสมเด็จ เนี่ยโอค่อยๆไปลนอย่างเงี้ยลูก แล้วเดี๋ยวพระเขาก็จะออกมา องค์เนี้ยที่รู้ว่าทำไมนะโอถึงอยากลนออก
เนื้อสวย
สวยเนื้อสวยมากสวยจริงๆเดี๋ยวลดเดี๋ยวไหม้มือลูก
สวยมาก
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์